เลือก Smartwatch แบบไหนให้เหมาะกับตัวเองนะคะ วันนี้แอมมีคำตอบนะคะว่าแบบไหนที่เหมาะกับการใช้งานของเรามากที่สุด เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ SPECPHONE ที วี ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับแอมอีกแล้ว แล้วก็มาอยู่กับชะจ้านาฬิกา สอง เรือนแบบนี้เลยนะคะ วันนี้แอมมี Smartwatch ถึง สอง เรือนด้วยกันที่จะมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตัวแรกตัวนี้เป็นตัวที่เราเคยรีวิวกันไปแล้วนะคะ ก็คือ HUAWEI Watch GT 3 นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Active แล้วก็ตัวล่างนี้นะคะจะเป็นตัว Apple Watch Series 7 นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยววันนี้นะคะแอมจะมาแนะนำทุกคนว่าการเลือก Smartwatch นะคะ ให้มันเหมาะสมกับการใช้งานของตัวเองมากที่สุดเนี่ย เราสามารถดูอะไรได้บ้างและแบบไหนที่มันจะเหมาะกับตัวเรามากที่สุดนั่นเอง ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาไล่ทีละส่วนกันเลยค่ะแอมเชื่อว่าเวลาที่เราเลือก Smartwatch สักหนึ่งตัว เวลาที่เราหาข้อมูลจริงจังเนี่ย เราจะหาในส่วนของข้อมูลของสเปคแบบจัดเต็มอยู่แล้วให้มันเข้ากับการใช้งานของตัวเอง แต่แอมเชื่อเหมือนกันนะคะว่าแวบแรกตอนที่เราเลือกเขาเลยเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือมาจากรูปลักษณ์การดีไซน์ที่ดูสวยงาม แล้วก็เหมาะกับตัวของเราเอง จริงๆทั้งสองรุ่นต้องบอกว่ามาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูสวยงามทั้งคู่เลย ในเรื่องของ accessory สายเปลี่ยนต่างๆ ก็มีมาให้เราสามารถเลือกเปลี่ยนใช้งานได้ แต่สิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ทุกคนจะเห็นพร้อมๆกันเลยก็คือในเรื่องของหน้าปัดของหน้าจอ รุ่นของ Huawei เนี่ยจะเป็นหน้าปัดที่เป็นลักษณะแบบกลม ส่วนตัว Apple Watch เนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นหน้าปัดแบบทรงเหลี่ยมแบบนี้ ซึ่งเวลาเรานำมาใส่ใช้งานเนี่ยจริงๆมันก็ให้ mood and tone ที่ดูแตกต่างกันออกไปนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเลย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่อยากได้นาฬิกา Smartwatch แต่ว่าคงตัวเรือนให้มันมีความคล้ายกับนาฬิกาทั่วๆไป แน่นอนคำตอบในใจเนี่ยก็จะเป็นในรุ่นของ HUAWEI Watch GT 3 รุ่นนี้นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่อยากได้ดีไซน์ที่มันดูเป็น Smartwatch เลย ดูมีความทันสมัย มันก็ต้องเป็นหน้าปัดแบบเหลี่ยมอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นตัว Apple Watch Series 7 นั่นเอง ทีนี้เรื่องขนาดหน้าจอกันบ้างนะคะ ขนาดก็ต้องดูเช่นเดียวกัน ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบใช้งานหรือว่าสั่งการดูแจ้งเตือนต่างๆ บ่อยๆเลยนะ แล้วใช้งานผ่าน Smartwatch นะคะ แน่นอนการมีพื้นที่หน้าจอที่ใหญ่ มันจะทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้น พิมพ์ได้ง่ายขึ้น กดคำสั่งกดแอปพลิเคชันต่างๆได้ง่ายขึ้นนะคะ อย่างรุ่น Huawei เนี่ยเขาจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า จะมีทั้งหมด สอง ไซส์ด้วยกันก็คือรุ่นที่เป็น สี่สิบสอง มิล แล้วก็รุ่นที่เป็น สี่สิบหก มิล ตัวเนี้ยที่แอมได้มารีวิวอันนี้นะคะ จะเป็นรุ่นที่เป็น สี่สิบหก มิลนะคะ เวลาใช้งานก็จะมีพื้นที่หน้าจอที่เยอะมาก ปัดทัชสัมผัสใช้งานใช้ได้ง่ายสุดๆ หรือว่าการเลือกใช้พวกแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ เราก็สามารถกดได้ง่าย กดได้สะดวกมากๆ ทัชสบายมากๆเลย แล้วก็มาที่ Apple Watch จริงๆ ไม่ได้เล็กกว่าสักเท่าไหร่นะคะ เขาจะมี สอง ไซส์ด้วยกันก็คือรุ่นที่เป็น สี่สิบ มิลลิเมตร แล้วก็รุ่นที่เป็น สี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น สี่สิบสี่ มิลลิเมตร แอมว่าพื้นที่การใช้งานเนี่ยมันก็ตอบโจทย์กับการใช้งานได้ดีอยู่เช่นเดียวกัน เราสามารถทัชสัมผัสได้ง่ายอยู่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการกดแอปพลิเคชัน รับสายหรือว่าพิมพ์ก็ยังพิมพ์ได้สะดวกอยู่ดี แต่ว่าถ้าเทียบกับการพิมพ์ผ่านมือถือ แน่นอนว่าพิมพ์ผ่านมือถือมันพิมพ์ได้ง่ายกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าการมีหน้าจอที่ใหญ่เนี่ยมันทำให้สะดวกขึ้นเวลาที่เราจำเป็น หรือว่าเวลาที่เราเนี่ยชอบใช้บน Smartwatch นะคะ มันทำให้การใช้งานสะดวกง่ายมากขึ้นกว่าเดิม ความคมชัดของหน้าจอ ความสว่างของหน้าจอ ความสู้แสงของหน้าจอจำเป็นไหมแอมว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆที่เราควรโฟกัสมากๆเวลาที่เราเลือก Smartwatch นะคะ จริงๆทั้งสองรุ่นนี้นะคะแอมว่าในเรื่องของความคมชัดของหน้าจอ จอคมสวยงามดีมาก เวลาใช้งานจะไม่เห็นเป็นเม็ดเม็ดพิกเซลนะ จอละเอียดสวยงามดีมากๆเลย รวมทั้งในเรื่องของการใช้งานสู้แสงนะคะ อันนี้จำเป็นเพราะว่านาฬิกามันอยู่ติดข้อมือตลอด เวลาที่เราจะต้องออกไปข้างนอก แน่นอนว่าเราเนี่ยจะต้องหยิบเขามาใช้งานตอนที่เราอยู่นอกอาคารอยู่แล้ว หยิบบ่อยกว่าโทรศัพท์มือถือด้วยซ้ำนะคะ ทั้งสองรุ่นนี้หน้าจอสู้แสงได้ดีมากๆ ฉะนั้นเวลาซื้อไปเนี่ยก็จะหายห่วงในเรื่องของการใช้งานบริเวณหน้าจอการสู้แสงเนี่ยทำได้ดีทั้งคู่เลย มาที่เรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างดีกว่าค่ะ ถ้าเกิดว่าพูดถึง สอง รุ่นนี้นะ อันนี้จะมีความแตกต่างกันแบบชัดเจนและทุกคนจะต้องเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานของตัวเอง แอมขอแนะนำเป็นแบบนี้เลย ถ้าเกิดว่าการใช้งานของคุณ แล้วคุณเนี่ยเป็นคนที่สามารถยอมรับได้กับการที่จะต้องชาร์จแบตเตอรี่ Smartwatch ทุกวัน รู้สึกว่าใช้งานแบบนี้เข้ากับตัวเองแล้ว แน่นอนว่า Apple Watch Series เจ็ด เนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานของคุณได้ดี เพราะว่าตัวนี้จะต้องชาร์จแบตเตอรี่ทุกวันนั่นเอง ส่วนถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบชาร์จแบตเตอรี่ทุกวัน รู้สึกว่าการถอดนาฬิกา Smartwatch มาคอยชาร์จแบตเตอรี่ตลอดเนี่ยมันเป็นปัญหาต่อการใช้งาน แล้วก็เป็นคนที่อยากใส่ Smartwatch เพื่อจับในเรื่องของการนอน ฉะนั้นชาร์จแบตตอนกลางคืนจะเป็นเรื่องที่ลำบากมาก เพราะว่าเราก็ต้องใส่ด้วยใช่ไหมคะ แน่นอนว่า HUAWEI Watch GT สาม เครื่องนี้ก็จะเข้ามาตอบโจทย์ต่อการใช้งานของเรานั่นเอง เพราะว่าตัวนี้ข้อดีของเขาในเรื่องของแบตเตอรี่ก็คือแบตอึดมากอยู่ได้ประมาณ สิบสี่ วัน ฉะนั้นมันไม่ต้องชาร์จบ่อยๆ แล้วก็ไม่ต้องชาร์จทุกวัน สามารถใส่นอนได้เลยโดยที่ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าอันนี้แอมขอแนะนำในมุมมองของแอมเองนะ ที่แอมเป็นคนในกลุ่มของคนที่ไม่ชอบชาร์จ Smartwatch ทุกวัน เพราะว่าแอมน่ะชอบใส่นาฬิกาแล้วก็จับในเรื่องของการนอนนะคะ ตอนที่แอมใส่ Apple Watch Series เจ็ด เวลาจับการนอนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใส่เขาตอนที่แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราไปนอน ตื่นมาแบตเตอรี่ของตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นพอเรานำไปใช้ทั้งวันเนี่ยมันก็จะแบบปิ่มๆใกล้จะหมดแบบพอดีเลยตอนที่เรากลับบ้านนะคะ เผลอๆบางทีมันหมดไปแล้วด้วยเนาะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะใช้งานตัวนี้แล้วใส่นอนด้วยนะคะ แน่นอนว่าพอเราตื่นปุ๊บเราจะต้องทำการชาร์จเขาไว้เลย ฉะนั้นการคอยชาร์จแบตเนี่ยจะเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับ Apple Watch Series เจ็ด มากๆ แต่ว่าพอใส่ตัว HUAWEI Watch GT 3 ตัวนี้ในการนอนก็คืออย่างที่บอกไปแบตเตอรี่อยู่ได้ สิบสี่ วัน เราใส่นอนได้เลย ตื่นเช้ามาเราตั้งเขาทิ้งไว้ไม่ต้องคอยกังวลในเรื่องของการชาร์จ เราก็เอามาใส่ต่อได้เลย แล้วก็ สิบสี่ วันค่อยมาชาร์จอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามาพูดถึงในเรื่องของการเชื่อมต่อ Ecosystem ของเขากันดีกว่านะคะ ว่าเวลาใช้งานแล้วเป็นยังไง เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่ง point เลยนะ ตอนที่เราเลือก Smartwatch ถ้าเกิดว่าเทียบระหว่าง สอง รุ่นนี้นะคะ มันจะต้องตัดสินใจตั้งแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อเนี่ยแหละ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ใช้สมาร์ทโฟนนะคะของทาง iOS อยู่แล้ว แน่นอนว่า Apple Watch Series เจ็ด สามารถตอบโจทย์ใช้งานได้เลย ส่วน HUAWEI Watch GT 3 รุ่นนี้นะคะก็สามารถใช้งานได้ โดยการโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Huawei Health ก็สามารถใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟนที่เป็น iOS ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ใช้สมาร์ทโฟนจากทางฝั่ง Android แน่นอนว่า choice ของการเลือก Apple Watch Series เจ็ด เนี่ยอาจจะต้องมีการตัดทิ้งไป เพราะว่าไม่สามารถใช้งานร่วมกันได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่เป็น Android รุ่นอื่นๆ ที่ไม่ใช่โทรศัพท์มือถือของทาง Huawei ใช้งานกับรุ่นนี้ได้ไหม ได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าอย่าง Apple เองก็ใช้งานร่วมกับ HUAWEI Watch GT 3 ได้ สมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆ ทางฝั่ง Android ก็สามารถใช้งานได้ โดยการโหลดแอปพลิเคชันอย่างบอกนี่แหละก็คือแอปพลิเคชัน Huawei Health ต่อไปนะคะหลังจากแบตเตอรี่ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของฟีเจอร์กันตายที่ Smartwatch ควรจะต้องมีนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น การดูการแจ้งเตือนต่างๆนะคะ การตามหาโทรศัพท์มือถือ การรับสายโทรเข้าโทรออกสามารถทำได้ไหม จริงๆทั้งสองรุ่นนี้ทำได้หมดเลยนะคะ เราสามารถดูการแจ้งเตือนต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบายมากๆ รับสายปฏิเสธสายสามารถทำได้ผ่านตัว Smartwatch เลย ก็เข้ามาตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานในปัจจุบันมากทำให้เราสามารถใช้งานร่วมกับโทรศัพท์มือถือได้สะดวกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีก เดี๋ยวเรื่องต่อมานะคะจะเป็นทางฝั่งสุขภาพกันบ้าง อันนี้เป็นสุขภาพเฉยๆนะคะ ยังไม่ได้รวมไปถึงเรื่องของการออกกำลังกายนะ เดี๋ยวแอมจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังว่าเวลาแอมเลือก Smartwatch นะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวแอมเองเนี่ยแอมจะโฟกัสที่ฟีเจอร์อะไรบ้าง จริงๆ นอกเหนือจาก สอง รุ่นนี้ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ สอง รุ่นนี้อย่างเดียวเท่านั้น เวลาแอมเลือก Smartwatch เนี่ยแอมจะเลือก Smartwatch ที่เขามีการวัด heart rate แบบ real time ได้นะคะ แล้วก็ฟีเจอร์ เอส พี โอ ทู เนี่ยสำคัญกับแอมมากๆ เดี๋ยวแอมจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าทำไมถึงสำคัญนะคะ คือจริงๆต้องบอกว่าแอมเนี่ยเป็นคนที่ป่วยเป็น hypervent ซึ่งพอป่วยเป็น hypervent ในช่วงที่โควิดระบาดเนี่ยแอมจะมีอาการที่วิตกจริตมากว่าตัวเองเนี่ยเป็นอะไร เราป่วยเป็น hypervent หรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วเราติดโควิดเพราะว่าเรามีอาการที่หายใจไม่ออกแบบรุนแรงมากๆนะคะทุกคน ฟีเจอร์นี้ที่อยู่ใน Smartwatch ช่วยให้แอมอยู่รอดตลอดทั้งปี มาได้แบบสงบสุขนะคะ โดยที่ตัวเองไม่วิตกจริตไปมากกว่านี้ เพราะว่าเขาทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าออกซิเจนในเลือดของเราตอนนี้อยู่ที่ระดับกี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกับตอนที่เราไปวัดออกซิเจนที่นิ้วมือนะคะ จะเป็นหลักการเดียวกันเลยนะคะทำให้เราสามารถวัดได้ตลอดด้วย แล้วก็ทั้งสองเครื่องนี้จะเป็นสองเครื่องที่สามารถวัด เอส พี โอ ทู ได้ตลอดทั้งวันด้วยนะคะ ซึ่งฟีเจอร์นี้แอมก็เลยรู้สึกว่าจำเป็นมากๆที่ควรจะมีอยู่ใน Smartwatch นั่นเอง แล้วก็นอกเหนือจากคนที่แบบว่าอ่ะป่วยด้วยโรคเดียวกับแอม แอมมองว่าถ้าคนที่อยากโฟกัสในตัวออกซิเจนในเลือดแบบจริงจัง คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปอด อย่างเช่นบางคน อันนี้เป็นประสบการณ์แอมเล่าให้ฟัง แอมมีรุ่นน้องที่เขาป่วยเป็นเหมือนถุงลมที่ปอด แล้วมันเกิดอาการรั่วได้ ซึ่งตอนที่มันรั่วเราจะไม่รู้จนกว่าเราจะเจ็บหน้าอก แต่เมื่อไหร่ที่เราเจ็บหน้าอกแปลว่าออกซิเจนในเลือดของเราเนี่ยลดลงไปต่ำมากๆแล้วนะคะ ตอนที่น้องแอมที่รู้จักกันเนี่ยเขามีอาการจนเข้าไปพบแพทย์เนี่ยคือออกซิเจนต่ำลงไปมากเหลือแค่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันอันตรายมากๆ แล้วก็ต้องมีการเจาะท่อนู่นนั่นนี่นะคะ ถ้าไปถึงโรงพยาบาลช้ากว่านี้อีกนิดเดียวคืออันตรายเลย แต่ว่าเจ้า Smartwatch สองรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีการมอนิเตอร์ในเรื่องของ เอส พี โอ ทู ด้วย ถ้าเกิดว่ามันต่ำกว่าเกณฑ์เขาก็จะทำการแจ้งเตือนเลย อันนี้ก็เป็นข้อดีมากๆ ถ้าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพในเรื่องนี้ ฟีเจอร์นี้ก็เลยสำคัญมากๆ ก็เลยอยากแนะนำว่าไหนๆเราจะซื้อ Smartwatch อยู่แล้วนะคะ ฟีเจอร์ที่แอมบอก เอส พี โอ ทู การมอนิเตอร์ตัว Heart Rate ได้แบบ Real Time ก็เป็นสิ่งที่เราควรโฟกัสเป็นพิเศษเลยแล้วก็นอกจากฟีเจอร์ที่แอมแนะนำให้ทุกคนไปนะคะ ตัว HUAWEI Watch GT สาม เนี่ยเขาจะมีอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจก็คือการวัดอุณหภูมิบริเวณผิวหนังของเราเนี่ยสามารถวัดได้ผ่านตัว Smartwatch ในรุ่นนี้ด้วยค่ะ แน่นอนว่าในตัว Apple Watch Series เจ็ด เนี่ยจะไม่ได้มีฟีเจอร์นี้มาให้ มีแค่ในตัว HUAWEI Watch GT สาม เท่านั้น เดี๋ยวเรื่องต่อมานะคะที่เราจะมาพูดคุยกันว่าเวลาเราเลือก Smart Watch อะไรที่ต้องโฟกัสกันอีก คือ Smart Watch จริงๆต้องบอกว่ามันมาควบคู่กับการออกกำลังกายมากๆ ไม่ใช่แค่เรื่องของการวิ่งอย่างเดียวนะ กีฬาหลากหลายอย่าง Smart Watch สามารถดูแคลอรี่ให้ตรงกับกีฬาเหล่านั้นได้นะคะ ซึ่งนี้ต้องบอกว่าเป็นฟีเจอร์พื้นฐานเลย เวลาที่เราเลือก Smart Watch เนี่ยยิ่งมี category ของกีฬาเยอะมากเท่าไหร่ มันยิ่งตรงต่อการออกกำลังกายของเรามากเท่านั้นนะคะ ทั้งสองรุ่นเนี่ยมีเยอะทั้งคู่เลย แต่ว่า HUAWEI Watch GT สาม รุ่นนี้จะมีเยอะกว่า อันนี้จะมีมากกว่า หนึ่งร้อย โหมดให้เราเลือกใช้งาน ฉะนั้นกีฬาที่เราคิดไม่ถึงอ่ะ แต่มันมีคนที่เขาออกกีฬาประเภทนี้จริงๆ ก็จะมีอยู่ใน Smart Watch รุ่นนี้ด้วย ยกตัวอย่างอย่างเช่นอ่ะบางคนเป็นนักยกน้ำหนัก บางเครื่องมันไม่มีมาให้ แต่ว่าในเครื่องนี้ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัว Apple Watch Series เจ็ด ตัวนี้ก็มีเยอะนะ แต่ว่าจะมีน้อยกว่าตัว Huawei นะคะ รุ่นนี้จะมีอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ โหมดนั่นเอง แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของการออกกำลังกาย อันนี้จะเป็นความแตกต่างระหว่าง สอง รุ่นนี้แล้วนะคะ แต่แอบแอบชอบฟีเจอร์นี้มากๆนะคะ คือเอาง่ายๆ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่อยากลองเริ่มต้นวิ่ง อย่างแอมเนี่ยอยากลองวิ่งมาราธอนให้ได้สักครั้งในชีวิต คือเต็มที่วิ่งได้ไกลสุดคือ ห้า กิโลเมตร แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงทุกคน ทุกคนอาจจะแบบว่าเออไป search Google สิ ไป search พันทิปดูสิว่าเขาเริ่มต้นยังไง แน่นอนว่าทุกคนอาจจะเคยผ่านการ search มาแล้วจำได้แหละว่ามันจะต้องเริ่มยังไง แต่ว่ามันก็ไม่ได้โฟกัสสักทีใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นความพิเศษที่อยู่ใน Smartwatch ของ HUAWEI Watch GT 3 คือเขาจะมี เอ ไอ Running Coach ถ้าเป็นคนที่อยากเริ่มต้นหรือว่าเอาจริงๆเป็นคนที่เริ่มวิ่งมาบ้างแล้วก็ได้นะ ตัวนี้เขาจะมีเป็น เอ ไอ Running Coach ที่สามารถวางแผนรูปแบบการวิ่งให้เราได้ มีตั้งแต่เลเวลหนึ่งไปจนถึงหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้พอมันอยู่ที่ข้อมือของเราแล้ว เราแค่กดเข้าไป เราสามารถดู pattern การวิ่งของเขาได้เลย แล้วเราสามารถดู recovery time ได้ด้วยหลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จว่าเราควรจะต้องพักฟื้นเท่าไหร่ เราสามารถดูข้อมูลต่างๆ หลังจากที่เราทำการวิ่งไปแล้วได้ด้วย แอมว่ามันทำให้เราสามารถโฟกัสได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ก้าวแรกที่เราจะเริ่มไปวิ่งเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกว่ามันยากมากจนเกินไปนั่นเอง แล้วก็เมื่อสักครู่นี้แอมพูดคำว่า recovery time นะคะ จริงๆทั้งสองรุ่นนี้มี recovery time มาให้หลังจากที่เราออกกำลังกาย recovery time คืออะไร recovery time คือระยะเวลาที่จะบอกเราว่าเราควรจะพักร่างกายประมาณเท่าไหร่ก่อนที่จะกลับไปออกกำลังกายอีกครั้ง เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยออกกำลังกายแบบหนักมากแล้วก็ไม่พักร่างกายเลย ร่างกายเราจะแย่เอานะคะ ทั้งสองรุ่นนี้มีบอกมาให้ด้วย ซึ่งแอมมองว่าเป็นข้อดีมากๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะก็คือไม่ใช่ Smartwatch ทุกเครื่องที่จะมีตัว Recovery Time นี้มาให้ แต่ว่าทั้งสองรุ่นนี้ก็คือมีมาให้นั่นเอง แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่แอมเจอในตัว HUAWEI Watch GT 3 ตัวนี้ก็คือ วี โอ ทู Max นั่นเองนะคะ วี โอ ทู Max เป็นเหมือนการวัดความฟิตของร่างกาย ถ้าใครที่ปกติเป็นนักกีฬา นักกีฬาแบบต้องมีความฟิตของร่างกายที่คงที่อยู่แล้ว เราสามารถใช้ Smartwatch รุ่นนี้ในการวัดความฟิตของร่างกายของเราได้ด้วย เรื่องต่อมานะคะจะเป็นในเรื่องของการชาร์จแบต การชาร์จแบตจริงๆ สอง เครื่องนี้ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควร เพราะว่าอย่างตัว HUAWEI Watch GT 3 ตัวนี้จะชาร์จได้หลากหลายอุปกรณ์มากกว่า ถ้าเกิดว่าเป็นอุปกรณ์ที่ชาร์จไร้สายแล้วรองรับมาตรฐานที่สามารถชาร์จได้หมดเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ ส่วน Apple Watch Series 7 รุ่นนี้นะคะ จะรองรับอุปกรณ์การชาร์จไร้สายที่เป็นรองรับมาตรฐานจากทาง Apple อย่างเดียวเท่านั้นเรื่องสุดท้ายนะคะจะเป็นในเรื่องของราคา จริงๆในเรื่องของราคา Smartwatch ในแต่ละรุ่นในปัจจุบันก็จะมีช่วงราคาที่แตกต่างกันพอสมควรเหมือนกันเนาะสองรุ่นนี้ก็แตกต่างกันอยู่เหมือนกัน อย่างรุ่น HUAWEI Watch จี ที ตัวนี้นะคะ HUAWEI Watch GT 3 ตัวนี้เขาจะมีหลากหลายราคามากเลย เพราะว่าเขามีหลากหลายรุ่นย่อยลงไปกว่านี้อีกทีหนึ่งนะคะ ช่วงราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพัน ถึง เก้าพัน บาท ก็จะมีอย่างตัว Active Classic Elegant ราคาก็จะแตกต่างกันออกไป ส่วนตัวนี้นะคะเป็น Apple Watch Series เจ็ด Series เจ็ด Series หก เนี่ยช่วงราคาของเขาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ไปจนถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเองเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะที่แอบมาแนะนำวิธีการเลือก Smartwatch ให้กับทุกคนนะคะว่า Smartwatch แบบไหนเนี่ยที่มันจะเหมาะสมกับการใช้งานของเรามากที่สุด หลักๆตอนที่แอมเลือก Smartwatch สักตัวหนึ่งหรือว่า Smart Band เองก็ตามฟีเจอร์หลักๆเนี่ยแอมจะเลือกตามที่แอมเนี่ยได้เล่าให้ทุกคนได้ฟังเลย อย่างแรกเลยก็คือดีไซน์มันใช่กับการใช้งานของเราหรือเปล่า เวลา touch สัมผัสหน้าจอแล้วมันรู้สึกว่ามันเข้ามือเราหรือเปล่า รวมไปถึงการชาร์จแบตแอมโฟกัสมากเป็นพิเศษเลยเพราะว่าแอมเป็นคนที่ไม่ชอบชาร์จแบตทุกวันนะคะ หลายๆคนอาจจะชอบก็ได้ ซึ่งแน่นอนว่าจุดตรงนี้แหละที่จะต้องนำมาโฟกัสให้มันเหมาะสมกับตัวเอง รวมทั้งฟังก์ชันอื่นๆที่อยู่ใน Smartwatch เอง ถ้าคุณเป็นคนออกกำลังกายหนักมากๆ จัดมากๆ อยากได้ข้อมูลที่เยอะ ก็ต้องเลือก Smartwatch ที่สามารถแสดงผลข้อมูลต่างๆ ได้เยอะมากกว่ารุ่นอื่นๆนะคะ อันนี้ก็ลองไปเลือกดู สุดท้ายเป็นเรื่องของราคา ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีกำลังที่สามารถจ่ายได้ เราก็สามารถซื้อรุ่นไหนก็ได้ตามที่เราชอบเลย เพราะว่ามันเป็นเงินของเราเองถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่อยากโฟกัสในเรื่องของงบนิดนึง ก็อาจจะดูในเรื่องของ Smartwatch ที่ราคาถูกลง แต่ว่ามีฟีเจอร์ที่ครบครันก็ยังมีอยู่ในท้องตลาดให้เราสามารถเลือกได้นั่นเอง ยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยอาจจะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอมด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Smartwatch ในรุ่นอื่นๆ หรือว่า Smartwatch ใน สอง รุ่นนี้ที่แอมนำมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันในวันนี้ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ